การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนระฆังที่โบสถ์มันเคาะได้ด้วย มีน้องๆบอกว่าระฆังที่โบสถ์มันเคาะได้ แล้วระฆังมันอยู่ตั้งบนหลังคาโบสถ์เลยนะ สวัสดีค่ะ หนูจะขึ้นไปด้านบนได้ยังไงคะ มีบันไดไหม ลูกต้องหาวิธีขึ้นของลูกเอง ก็ไม่น่ายากนะ เราต้องใช้เจ็ตแพ็กบินขึ้นไปสิ ขึ้นมาแล้วบนหลังคามีระฆังอยู่จริงๆด้วยค่ะ มันจะเคาะแล้วเสียงดังเหรอ พี่ว่ามันแค่ประกอบฉากเฉยๆนะ เย้ย มีเสียงดังเหมือนระฆังจริงด้วย เอ้า ซวยแล้ว พี่ทำระฆังหลุด วาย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 ล่วงลงไปแล้ว แล้วจะเก็บขึ้นมายังไงล่ะเนี่ย งั้นคงเหลือแค่ทางเดียวแล้ว ก็โกยเผ่นสิคะ